สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการจุดเดือดกับเล็กซี่กับย a ่รามายาชาแนค่ะค่ะและตรงสวิกาไมยาชาแนลนะคะเราสองคนนะคะวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหอินเทรนติดกระแสเกาะกระแสะเดือดมากมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยเวทีการประกวดของเมืองไทยมีหลากหลายเวทีแต่มี1เวทีคุณผู้ชมเขาบอกแบบนี้เลยนะว่าเขาเนี่ยเป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับการประกวดเวที มิสแกลนไทยแลนด์และประจำปีนี้โอ้สนุกสนานมากคุณัะบอกได้คำเดียวว่าปีนี้เนี่ยลุ้นมันลุ้นสนุกปีนี้นี่เขาแบบว่าตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่านะคะคือเขามีแบบนะแฟนหางงามแหละคือต่างคนก็ต่างเชียร์คนของตัวเองแต่ว่าปีนี้ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าแบบแต่ละคนนี่โหไม่ธรรมดามีทีเด็ดมีลูกเล่นมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ตลอดเลยและเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันด้วยคุณผู้ชมถึงชุดประจำจังหวัด ชุดประจำชาติของแต่ละจังหวัดสาวงามแต่ละคนเขาสวยมากสาวงามแต่ละคนเนี่ยนะเขาตีโจทย์ค่ะของดีประจำจังหวัดนั้นๆคือ ันนี้มันต้องเหมือนแบบว่ามาพรีเซนต์จังหวัดนั้นๆหลายหลายชุดนะคะคือเห็นปุ๊บเนี่ยแบบรู้เลยว่าคือมาจากจังหวัดอะไรแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบใครจะแบบโอ้โหอลังการกันยังไงบ้างนะคะแต่จะไปเรื่องของความสวยความงามเราเช็คสุขภาพร่างกายของเราก่อนผู้ชวว่าเราเนี่ยร่างกายแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนวันนี้มีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบีน่าค่ะนี่เลยนะคะถ้าใครนะคะอยากดูแลสุขภาพแบบองรวมค่ะจริงๆแล้วเรื่องของสุขภาพที่สำคัญนะคะอย่าให้เราเป็น โรคหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราก่อนเราค่อยมาดูแลนะคะการ,รป้องกันแบบองรวมนี่แหละค่ะที่สําคัญที่สุดแล้วก็วันนี้นะคะแบบง่ายมากๆด้วยและยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะมาฝากกันอีกด้วยค่ะซื้อหนึ่งแถมสอง ซื้อสองแถม4ไปเลยไปอีกเลยนะปกติ1แถมหนี่ก็คุ้มแล้วนะนี่หนแถมสเลยนะ2องแถมสี่คุ้มมากจริงๆนะคะใครที่อยากดูแลสุขภาพนะคะหรือว่าจริงๆเนี่ยเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่นะคะในการดูแลสุขภาพได้ก็ ดีเช่นเดียวกันแต่ว่าวันนี้ไม่ได้หมดแค่นั้นนะคะเรายังมีนี่เลยนะคะว่าจะเป็นทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นกาแฟก็มีกาแฟกระชายขาวคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของคอลลาเจนจากปาทานีล้ำลึกเราแถมให้ด้วยโอ้โหปังมากนะคะคือส่วนทั้งภายในสู่ภายนอกกเลยทีเดียวนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะที่หมายเลข026669456 026669456ค่ะรีบโทรเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าโปรโมชั่นเรามีแค่ 50สายแรกเท่านั้นจ้าต้องรีบนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะแล้วโหดจุกๆุมากๆเลยอ่ามากค่ะในขณะที่เราพูดอยู่หูเดือดมากเลยเนี่ยโต๊ะของเราเนี่ยสั่นเดือดมากเลยคุณผู้ชมเดือดหรือมันหรือมันยังไงคือมันเดือดมันเดือดหรือมันกาอิ่มโต๊ไม่มันเดือดคือน้องโต๊ะของเราเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าอยู่คู่กับรายการเรามาสักพักแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเปลี่ยนโต๊ะใหม่ เปลี่ยนน่าโต๊ะน่าจะต้องอย่างนั้นแล้วค่ะจริงเปลี่ยนฉากใหม่แล้วเราเปลี่ยนโต๊ะใหม่ด้วยนะแต่ไม่เปลี่ยนพิธีกรนะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนพิธีกรเหมือนเดิมแต่พิธีกรเนี่ยขอไปชมมิสแกรนหน่อยคุณผู้ชมกับเวิธีกรประกวดสุดยิ่งใหญ่ค่ะวเวทีมิสแกรนไทยแลนด์ประจำปี2022 ปีนี้ที่หลายๆคนเนี่ยจับตาดูนะคุณผู้ชมเพราะว่าเริ่มตั้งแต่เก็บตัวเนี่ยหนึเดือนแล้วคุณผู้ชม,มกับการเฟ้นหาสาวงามพร้อมใช้ในแบบฉบับของ m e a ดแกลนไทยแลนด์และปีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมขาสาวงามแต่ละคนเนี่ยนะงัดไม้เด็ดออกมาสู้กันเขาแบ่งเป<ช>็นรอบคุณตัวคุณผู้ชมคลื่อนดับแรกคือทั้งบอกผู้ชมแบบนี้เลยนะในส่วนของการแนะนําตัวหลายเลยคนจะต้องแบบ อันนี้เขาเป็นคืต้องบอกว่าเขาเป็นเอกลักษณ์ของยูสแกรนอยู่แล้วนะคะจะมาแบบว่าสวัสดีค่ะดิฉันปกติไม่ได้เขาต้องมีแบบจุดเด็ดจุดเด่นนะคะของแต่ละคนด้วยซึ่งปีนี้นะแต่ละคนเขาก็แบบว่ามีความครีเอทหลายๆอย่างนะคะมาแล้วก็จริงๆมีดราม่าตั้งแต่ตอนนั้นทำตัวเราด้วยนะมาตั้งแต่ต้นกันเลยทีเดียวแล้วเข้าแข่งกันเสียงสูงนะคุณถ้าถ้าเป็นพี่เล็กซี่อะเล็กซี่ มิสแกรนสุขุวิทย์ร้อยนึ่งเราจะจะสูงแล้วต้องแรงต้องเขาเรี่กนะต้องมีพลังกอดที่ดีเัาต้องเสียงยาวและกังวานเล็กซี่เคยสัมภาษณ์พี่นววาพี่นาวาบอกว่าสาเหตุที่น้องนางงามเนี่ยเสียงดังกังวานแล้วก็เวลาพรีเซนต์นะเวลาแนะนําจังหวัดทําไมต้องเสียงสูงเพราะคนในฮอไงมันดังเสียงคนในฮอดังแล้วก็บางทีเนี่ย คนในฮออยู่หลังสุดเนี่ยเขาจะได้ยินการที่เราพีเซนด้วยถ้าจะไปบอกว่าเล็กซี่มิสแกนสุขุมวิทร้อยหนึ่งก็ไม่มีใครไปเขาบอกว่าไม่ได้ยินเล็กซี่มิสแกนสุขุมวิทร้อยหนึ่งเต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 งงนี่คนจะสนใจปีนี้เขาก็มีไงเขาก็มีเขาก็มีแบบตีมอะไรแบบนี้นะคืออะไรก็ไม่รู้แหละคืออาจจะแบบให้คนมาแบบเฮ้ยจำได้วิเล็กซี่ ้อหลังจากนั้นแฟนลับตามติดเลยนะใช่แฟนขับจะรักเราในทันทีในแบบฉบับที่เราพรีเซเนแล้วคือมันมันมีเสน่ห์มันเป็นเอกลักษณ์ของเราตั้งแต่ต้นไงคือบางทีก็อาจจะจำไม่ได้หรอกนะว่าอยู่จังหวัดอะไรแต่แบบเอ้ยคนนี้ไงค่ะแลวเธอก็จำได้เองงหลังจากนั้นค่ะุผู้ชมมีการเปิดตัวนะเปิดตัวมูลุตเปิดตัวประจำจังหวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสาวงามนะ77คนเดินทางไปเก็บตัวที่ขอนแก่นค่ะไปทำอะไรบ้างไปเก็บตัวคือคือการพรีเซต์นะ จังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวหรือสินค้าโอทอปต่างๆให้คนในจังหวัดเนี่ยได้เห็นรวมไปถึงค่ะชาวโลกได้เห็นว่าจังหวัดขอนแก่นมีดีอะไรบ้างซึ่งปีนี้ค่ะต้องบอกว่ามีการเก็บตัวแล้วก็มีในส่วนของรอบนะคะไม่ว่าจะเป็นในรอบชุดร<น>ะ,ะีนะแล้วก็วชุดระน,นีก็มาเต็มเลยสวยนะยแล้วก็ในรอบชุดประจําจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เขาเรียกว่าชุดเขาเรียกอะไรอะชุด ชนเผ่าหรือชุดอะไรทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนเป็นพื้นเมืองอะไรไหมเป็นชาติพันธ์อะไรแบบนี้เป็นชาติพันธ์เพราะต้องบอกว่าจริงๆแล้วแต่ละจังหวัดของประเทศไทยของเราค่ะคือเราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะแต่ว่าคือความเป็นมาเนาะเขาก็จะมีเป็นชาติพันธ์ต่างๆอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นอย่างทางอีสานก็มีทั้งแบบลาวลาวส่งผู้ไทยหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะมีการแต่งตัวมีอัตลักษณ์หรือว่ามีวิถีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่สาวๆมิสแกรนคุยิบ มาพรีเซนต์กัน<ช>ค่ะแล้ววันนี้ค่ะผู้ชมขาเราจะมาเจาะลึกกันนะคะสมกับรายการจุดเดือดอเราเดือดกันอย่างแน่นอนสาวงามแต่ละคนค่ะผู้ชม้าหลังจากที่กลับมาจากขอนแก่นแล้วมารวมตัวกันที่กรุงเทพมหานครเพื่อพรีเซนต์ชุด ประจำจังหวัดชุดประจำชาติในแบบฉบับของจังหวัดตัวเอง77สาวงาม77ชุด77ความหลากหลายของแต่ละจังหวัดมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละจังหวัดเดี่ยวเขามีการพรีเซนต์อย่างไรบ้างเริ่มต้นเล็กซี่ของก่อนเลยนะคุณได้เลยครับชุดแรกเลยชุดในส่วนของมิสแกรนนครสวรรค์บอกแล้วค่ะผู้ชมขานครสวรรค์พูดถึงอะไรพูดถึงในส่วนของมังกร คือต้องบอกว่าคือชุดเนี่ยเขาเขาไม่ติดนะแล้วแต่จะเป็นแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินหรือเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆเนี่ยสามารถหยิบมาได้หมดเลยที่แรกนี่คือเป็นเขาก็เป็นเอกลักษณ์เนาะมังกรเป็นไงบ้างคุณเห็นคุณเห็นในส่วนของชุดลิสแกนของในส่วนของนครสวรรค์เป็นไงบ้างแต่เห็นคือเดินมานี่เห็นเลยเราเห็นแร้ คือเห็นเห็นความเมฆมาก่อนมีปุยเมฆใช่ไหมเห็นเป็นปุยเมฆมาก่อนเลยอ่ะง่ายอารมณ์หลับตานะคุณผู้ชมแล้วนึกถึงวัดจีนหรือสันเจ้าจีนใช่ใช่ใช่ที่นครสวรรค์เนี่ยจะมีหลายวัดหลายที่มากที่เป็นเกี่ยวกับสันเจ้าแลวจะมีมังกรเนี้ยคุณผู้ชมลอยตัวอยู่บนปุยเมฆนี่เขายกมาเลยนะนี่อ่ะคือเขาเป็นเหมือนมังกรกําลังแบบว่าคืออยู่อยู่บนท้องฟ้าอยู่บนปุยเมฆนะคะนี่คือเห็นแบบเดินมาปุ๊บคือเห็นปุยเมฆก่อนเลยแล้วคือก็เป็นเขาเรียกว่า มีมังกรอยู่อยู่ร้อมแบบนี้ปีก่อนเขามีการเชิดมังกรด้วยนะแต่ปีนี้มังกรมาในรูปแบบของความวิจิตการตามาในความแบบหรรานิดนึงเดินมานี่คือแบบเด่นมาเลยรู้เหรอคุณรู้เลยใช่ไหมใช่อาจารย์้เป็นจังหวัดนครสวรรค มาจังหวัดต่อไปกันดีกว่าจังหวัดนี้คุณสาวิกาบอกชอบมากคือดูปุ๊บอันนี้ก็คือรู้แบบรู้เลยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าคือใครไปที่จังหวัดนี้แล้วนี่พลาดไม่ได้นะคะกับแบบว่าเนี่ยจังหวัดน่านนั่นเองนะคะเขามีแบบกซระสินบันลือเลกใช่ต้องบอกนะแล้วเขาเขาพิเศษน่ารักมากด้วยนะการพีเต์นี่คือแบบคือเขาเขาจะเป็นเขาเขาเรียกปู่ปู่ตาาอะไรนะ ตรงก็จาชื่อไม่ได้ขออภัยจริงคนหมายถึงว่าคนกระซิบชื่อชื่อปู่กัะยาค่ะเขาจะมีมีมีชื่อเนื้อตรงขออภัยทำไม่ได้จริงแล้วคือตัวของมิสแกรนน่าเนี่ยค่ะคือเขาก็พรีเซนต์แบบเหมือนแบบตัวเองบอกว่าอยู่ในภาพนั้นไงเป็นแบบกระซิบอยู่เออแล้วแบบน่ารักมากอ่ะคือการจริงๆริการพรีเซนต์เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทําให้เราแบบอินไปกับแบบชุดด้วยอินไปกับมิสแกรนจังหวัดนั้นด้วยนะนี่คือคนน่ารักมากคือเป็นเหมือนแบบว่าเอ๊ะแบบ อาก็ศิฟกันแบบนี้นี่คือดูปุ๊บแบบรู้เลยค่ะว่าเราจากจังหวัดน่้นนั่นเองนอกจากการแต่งตัวแล้วการรีเซ็นนี่คือสิ่งที่สําคัญเพราะว่าการบีเซ็นเราทําให้ได้สัมผัสถึงความรู้สึกด้วยคุณผู้ชมเหมือนกับจังหวัดนี้ค่ะจังหวัดที่เล็กซี่เกิดจังหวัดรู้เลยรู้เลยนค็นจังหวัดอะไรจังหวัดประทุมธานีค่ะคุณผู้ชมจุดเด่นของประทุมธานีคืออะไรดอกบัวดอกบัวนี่ไงนี่ไงจริง และด,ดอกบัว,วามาจากไหนคุณผู้ชมต้องบอกว่าจุดเด่นของจังหวัดปทุมธานีของเราก็คือในส่วนของวัดวาอารามที่สวยสดงดงามาด้วยนะแล้วก็น้องเนี่ยน้องแป้งฝุ่นเนี่ยมาในารูปแบบของ สาวสวยอ่ะที่ถือดอกบัวนเมืองปทุมธานีมีบัวค่ะคุณผู้ชมนี่การพรีเซนต์ให้เห็นเลยว่าคือเมืองปทุมธานีหลับตาู้แลวนะปทุมธานีก็เป็นดอกบัวแล้วไะแล้วนี่เขามาคือไม่ได้มาแค่ดอกบัวนะคะเขามาเป็นคุณเขามาเป็นบึงเป็นหนองเลยนะมีดอกบัวมีใบบัวมีแบบมาเป็นแบบเปิดออกมาโอ้โหเป็นแบบบึงบัวเลยอ่ะใช่เปิดออกมาคือวิจิตรมากแล้วงานเนี่ย ถ้าคุณซูมดีๆนะถ้าคุณคชมมองรายละเอียดดีๆนะเจาะลึกแบบว่ารายละเอียดทุกตัวคุณผู้ชมชหรือว่าในส่วนของผ้าเนี่ยไม่มีในส่วนของเขาเรียกว่าตําหนิหรือว่าจุดบกพร่องเลยเราเห็นเล็กซี่ซูมเข้าไปใกล้ๆคุณผู้ชมเฮ้ i, งานละเอียดอะคืองานเป๊ะมากเนี่ยขอชื่นชมเลยทีมทําชุดของมิสแกรนปทุมธานี ละเอียดจริงๆจังหวัดพิเล็กซี่ไงเออใช่ไหมถึงบอกต้องบอกเอ้ยซูมดูหน่อยจับเราไหนเราจับผิดหน่อยใช่ไหมแต่แบบจับผิดไม่ได้เลยจริงรถอีกจังหวัดหนึ่งคุณอันนี้อันนี้เคยเห็นในส่วนของเขาสเก็ตภาพมาว่าภาพจะต้องเป็นแบบนี้ในลักษณะนี้แล้วก็จังหวัดนี้นะจุดเด่นของสับปะรดนั่นก็คือจังหวัดประจวบคีรีขัน นี่เอาเอาแต่เอาสำหรับพรงๆนะคือระว่าที่พี่เล็กซี่เนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยดูปรแกประกวดมิสแรนพี่เล็กซี่ก็จะพอรู้ว่าเอ้ยชุดนี้จังหวัดอะไรอะไรอะไรคืออย่างตัวเนี่ยเราเราเป็นแบบผู้ดูจริงๆเนี่ยบางทีเราดูแล้วเราก็ดูความสวยงามเออดูความสวยงามแต่จำไม่ได้หรอกว่าใครจังหวัดไหนอะไรไงแต่นี้ดูปุ๊บรู้เลยมาจบพี่เล็ค่ะใช่คือเอาจริงๆนะการการประกวดมิสแรนเนี่ยคือความสนุกและความสวยงามมันอยู่ตรงนี้ค่ะพอเราดูปุ๊บเนี่ยเฮ้ย ม,มันเราเข้าใจเลยว่าแบบมันคือจังหวัดนี้เขาต้องการพรีเซนต์ตรงนี้คือต่างชาติเนี่ย <มา S 1> เขาจะเข้าใจแบบฉบับการแต่งตัวนี่แหละ,ะถึงการประกวดสาวงามทั่วโลกเนี่ยมักจะมีรอบชุดประจำชาติชื่อภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยก็คือ uh, best national คอสตูมจะมีรอบนี้ด้วยเนาะรถจะรางวัลให้ด้วยใช่ไหมใช่อะคุณมองชุดสับปะรดของน้องมี่เป็นยังไงบ้างคือจะบอกว่าคือดูแบบว่าสับปะรดสับปะรดด้วยสีด้วยลวดลายนะคะแล้วด้วยความคือสับปะรดเราจะนึกถึงความที่เขาเป็นไนนะเป็นตาตาแล้วเขาก็จะมีแบบข้างบนอย่างเงี้ยเนาะอ่าเรีลูกสับปะรดนะคะซึ่งแบบคือเขาพีเต์ชุดมาได้แบบน่ารักมากแล้วแบบสวยมากคือมันมีความแบบคือใครจะไปคิดอะชุด ที่เป็นสับปะรดจะต้องยังไงจะต้องมีความแบบแกรนยังไงส่วนยังไงอลังยังไงมันจะต้องแบบเป็นสับปะรดอันยงใหญ่เป็นแบบเป็นเหมือนมันชุดชุดน้องหนูชุดลูกหนูชุดเด็กอย่างเงี้ยหรอแต่นี้สวยนะสวยนะแต่ชุดสับปะรดด้วยสีนะคะด้วยสีแล้วก็การพรีเซนต์ที่ถือถือสับปะรดไาด้วยน่ารักมากค่ะค่อย่างเดียวอะไรคะกินไม่ พริกเกลือจิ้มกับกระกดนี่เหมาะมากมนะอามาจังหวัดต่อไปกันดีกว่าได้ค่ะจังหวัดนี้เนี่ยคุณสาวิกาคุณทราบนะขนาดหลายๆคนยังไม่ทราบเลยว่าจังหวัดนี้เขามีแมงกระปุ่นน้ําจืด S <S อันนี้เห็นไหมมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการสื่อสารนะที่เราจะได้สื่อให้คนแม้ทั้งคนในประเทศไทยเราเองอมีสถานที่ท่องเที่ยวเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมีอะไรที่น่ากินน่าสนใจน่าไปเนี่ยมิสแกรนเองเขาก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเวทีจริงๆนะคะที่ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยให้แบบคนไทยได้รู้จักประเทศอของเราได้ดียิ่งขึ้นจังหวัดอะคะแม่กับมิสแจังหวัดเพชรบูรณ์ คือเราเนี่ยจะเข้าใจว่าเพชรบูรณ์คือเมืองแห่งมะขามหวานเมืองแห่งภูทับเบิกอะไรประมาณนี้เขาเขาพิเศษแบบนี้ตลอดนี่แบบว่าไปกลางเต็นท์อย่างนี้ไม่หมอกเย็นๆหน้าหนาวอย่างนี้แต่ครั้งนี้ค่ะมาในรูปแบบของแมงกระพุนน้ําจืดนะคะแต่แมงกระพุนอันนี้คือคือลังการมากแล้วคุณจริงแล้วมาในแบบความอลังการมากคุณผู้ชมชุดเขาเป็นแมงกระพุนแล้วก็เปิดไฟสะท้อนแสงด้วย น้า,าน้องฝ้ายนาพรีเซต์ได้ดีมากเราถึงบอกเลยค่ะว่าการพรีเซต์คือสิ่งที่สําคัญค<ช>่ะอย่างที่คุณสาวิกาบอกว่าการพรีเซต์อันนี้คือจุดสำคัญคือจริงๆพอพูดถึงแมงกระพุนอ่ะถ้าคนทั่วไปอย่างเราเราไออย่างตัวอย่างเงี้ยแล้วต้องคิดแมงกระพุนก็คือมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสยายสยายนะแต่ความความมิสแกลเนี่ยค่ะี่เล็กซี่เขาแบบคิดแบบว่า คิดไม่เหมือนไม่เหมือนใครอะดูแบบชุดกายเป็นว่าแบบมันใหม่อย่างเงี้ยมาตรงนี้แล้วเขาแล้วเขาใช้วิธีการพรีเซนต์ที่ช่วยเพิ่มแบบให้มันแบบว่ามีมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนี่เราหลับตานะถ้าชุดนี้ไปประกวดที่อินโดนีเซียค่ะมันอลังการมากเลยนะเวทีมิสแรนดิเดตเนี่ยถ้าเขาไปประกวดอินโดนเนาะแล้วเอาชุดนี้ปะอู้อลังการหรือว่าเอาชุดไหนไหนก็ได้อะริงๆแบบพรีเซนต์เนี่ยลดลดสุดจริงลดหมดจริงๆอ่ะมาชุดต่อไปชุด ต่อไปนี่ก็มีความแบบเดี๋ยวกันนะแอบดูก่อนคุณคุณนะว่าจังหวัดไหนอันนี้อันนี้อันนี้คิดไม่ออกจริงจังหวัดไหนแต่ว่ามันคือไม่รู้สิมันรู้สึกว่าคือให้มองอย่างเงี้ยตอนนี้อาจจะแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะแต่ถ้าพูดปุ๊บฉันต้องบอกจังหวัดมิสแกรจังหวัดแพร่จังหวัดแพร่เพราะชุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นไม้แกะสลักที่ชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดแพร่เขาแหละเวลาเราไปนะคุณผู้ชมไปจังหวัดแพร่ สิ่งหนึ่งที่จะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านก็คือไม้แกะสลักใช่จะอันเล็กอันใหญ่อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละโอ้ย่อ๋อเขาก็มีมีมีตรงตรงแบบ ตรงช่วงนี้เนาะท้องวนเป็นแบบลายแกะสลัสวยเนาะวิจิตตะการตาแล้วมูดแอนโทนคุณสังเกตไหมคะว่าแบบคือทุกคนจะเป็นไม้แกะสลักสีไม้นะแต่แบบชุดคอสตูมของมิสแกรนเองเขาก็จะมีความแบบสีสีเข้มหน่อยให้มันเข้ากันคือมูดแอนโทนไปด้วยกันได้ให้หมดเลยอ่ะแล้วหน้ามาริม่านี่คือหน้าเขาพรีเซนต์เหมือนฝรั่งแต่งชุดไทยอ่ะใช่เนาะแต่เป็นเป็นชุดไทยที่แบบชุดไทยประยุกต์ไทยร่วมสมัยแบบนี้นะ เอาไม่หนึ่งสาวดีกว่าเขาชมขาอันนี้คุณสังกกาคุณเนี่ยไปบ่อยจังหวัดนี้ทำไมอะคะไปทางใต้บ่อยทะเลสวยทะเลสวยอนะและชุดนี้อ่ะหลับตาก็รู้เลยนะคะนั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตค่ะมิสงามภูเก็ตนะคะน้องไอรีดเนี่ยพรีเซนต์ออกมาในแบบฉบับของความสวยความงาม ใต้ท้องทะเลม,มีปะการังมีฝูงปลาต่างๆ<ม>ค่ะน้องไฮดี้ก็พรีเซนต์อย่างเต็มที่นะคะรเรียกว่า <Yeah. S 1> เป็นฮันนวาวลนะ อารมณ์ประมาณนี้เลยดูแบบคือแบบว่าต้องคือหนึ่งคนต้องใช้พื้นที่เยอะจริงไม่สามารถไม่สามารถยืนด้วยกันได้อย่างนี้ต้องแบบใช้พื้นที่นิดนึงเพราะแต่ละชุดนี่นะคะคือแบบมันมีความอลังการความกว้างมากนะคะจังหวัดต่อไปจะดีกว่าคุณจักอันนี้นีก็หูปังมากคือเห็นแล้วคือใครเห็นทุกคนจะต้องแบบโอ้โหคืออะไรนะคะคืออะไรซึ่งอันนี้คือจังหวัดเขาก็มีมีเรื่องราวของวรรณคดีไทยอยู่ด้วยเขาก็เลยหยิบยกตรงนั้นนะคะขึ้นมานั่นเองค่ะ ผีเสื้อสมูทไงทำหน้ารู้สิพี่ไทยพี่ไยเงะอารมณ์เดียวกันอันนี้เหรออันนี้น่ากลัวมากอันนี้ดูดูนกลัวมากเลยพี่ไผยรอเดี๋ยวรอเตื้อด้วยต้องให้น้องต้องให้น้องแบงพี่เล็กซี่แบงด้วยไอ้พรีเซนต์นะคะจังหวัด จ้าวไรหอนนั่นเองนะคะคือเขาก็มีเรื่องราวน่ะจากในวรรณคดีนะคะ <ภา S 1> อย่างที่เราบอกไปนะคือบางทีเนี่ยเขาก็หยิบยกจากวรรณคดี การอาหารการกินผลไม้ของดีของอะไรก็ได้ที่มาพรีเซนต์อย่างระยองเองนี่ก็แบบคือเขามีเขามีแบบรูปปั้นที่เป็นเอกลักษณ์นะฮาเขาก็เลยพรีเซนต์พรีเซนต์อันนี้ออกมามาจังหวัดต่อไปดีกว่าเราต้องรีบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะหมดคุณตัวมาจังหวัดราชบุรีกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะนางขวักนะฮะเขาบอกว่าราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดของการค้าขายนะทุกคนก็จะรู้จักแม่นางขวักนะคุณผู้ชมแล้วน้องพรีเซนต์ออกมาได้ดีมากๆเหมือนนั่งอยู่ แต่จริงๆเนี่ยเดินตึ๊ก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 ออกมานะใช่จริงวะเนี่ยเขานั่งอยู่นะคูแเราก็ขางล่างแต่เขาเดินออกมาเองแล้วเดิ่ขึ้นไปเองเนาเอะแล้วมันไม่ได้มีแบบใครช่วยเข็นใครอะไรนี่นะตอนแรกหลายคนจะเข้าใจว่ามีคนมุดอยู่ข้างล่างไม่มีเดินเองน้องเดินเองแตกเองนักเลงพอสวยมากสวยจังเลยอ่ะงหวะนี้นะแล้วเรื่อว่า แม่นางขวักเนี่ยทุกจังหวัดมีเพราะว่าสําหรับคนที่ค้าขายใครอยากขายดีนะคะการงานการเงินคล่องนะก็ให้แม่นางขวักช่วยนะคะที่จังหวัดมีอันนี้เป็นหนุมานแต่เป็นหนุมานที่แบบว่าคือเขาก็ประยุกต์มีแบบมีนมมีอะไรด้วยนะเอออันนี้คือจังหวัดลบบุรีค่ะุผู้ชมหนุมานนะคะก็คือมวยหนุมานนั่องชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเคยเห็นในภาพสเก็ตค่ะุผู้ชมตอนที่ ชุดนี้นะมีการส่งประกวด Miss Universe ประจำปีนี้ค่ะแต่ไม่แต่ไม่ได้รับการคัดเลือกเนาะก็เป็นมวยคาดเชือกได้ไปแต่ชุดนี้ค่ะก็เหมาะนะคะเหมาะกับสาวงามจากลบบุรีเพราะมีการพรีเซนต์นะวานอนวานอก็คือเป็นเมืลบบุรีเขาก็เป็นเมืองลิงอยู่แล้วก็เป็นวานอนด้วยน้องพรีเซนต์ดีด้วยมิสแกรลบบุรีพรีเซนต์ดีด้วยูแบบว่าชุดเชิดตคือแบบมีความแข็งแรงนะมาอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ นี่รู้ไหมคุณขันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยขันใหญ่ขนาดนี้ค่ะมิสแกรนลำปางค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะทราบกันดีถึงประเพณีนะคะประเพณีสลุงหลวงค่ะขันใหญ่ขนาดนี้อ่านะคะซึ่งการพรีเซนต์พรีเซนต์ได้ดีมากๆแล้วน้องเดินถือแบบขันเงี้ยมาตลอดก็ต้นจนจเดินแบบขันแต่ต้นจนจบนะก็ตอนนี้กล้ามแขนของน้องลูกศรเนี่ยก็แข็งแรงแล้วนะคะแต่สวยงามคุ้มค่า คุ้ค่าแก่การแบบว่าพรีเซนต์นะคะอีกจังหวัดหนึ่งค่ะอุชมขาลำปางแล้วก็ต้องมีลำพูนลำพูนใกล้ๆอุ๊แต่แบบลำพูนนี่ก็คือแบบว่าเป็นเป็นเป็นแบบเหมือนอะไรนะเหมือนพระธาตุอะไรนะพระธาตุริบุษชัยอะไรเนี่นะมีโคมิเปกงมีการพรีเซนต์โคม่เปงด้วยสวยงาะมากจังหวัดต่อไปค่ะจังหวัดใกล้ๆเราเลยน่ามีช้างสามเสียงด้วยน่าหยุจังหวัด สมุดปราการนั่นเองนะคะนี่อันนี้ก็ชัดเจนนะสวยงามแล้วคือหยิบหยิบเอาสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆคือที่นี่ก็เป็นที่ที่คือบอกไปปุ๊บทุกคนรู้เลยนะคะว่าเป็นของจังหวัดอะไรนะคะสวยงามมากัจหวมาต่อไปค่ะก๋วยเตี๋ยวหรือเออก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนั่นคือจังหวัดสุโขทัยค่ะมิสแกรสุโขทัยก็พรีเซนต์ออกมาได้ดีน้องควางเราเคยสัมภาษณ์น้องควางที่ลงไปช่วยพื้นที่น้ำท่วมและสวนมุงกุฎไงคุณผู้ชมที่เป็นมีมีดราม่าอะไรเบาๆก็นิดนึงนะช่วยนะอ๋อแต่แบบว่า แบบว่าคือไม่ได้ไม่ต้องอะไรเยอะมาแบบเอาชามก๋วยเตี๋ยวมาจบเลยก็ฉั้นก๋วยเตี๋ยวสุดยอักยาก็นี่ไงก็สุโขทัยไงจ้าแล้วนางจีบไปใส่ตัวด้วยเออเลิยซับซับค่ะซับซับจังหวะต่อไปนี่ก่มาเป็นแบบว่านะคะน้องมีช้างมาเลยทีเดียวนะ นั่นคือจังหวัดสุรินนั่นเองนะคะชัดเจนเนาะมาในชุดคนเลี้ยงช้างเลยค่ะผู้ชมขาถือว่าพรีเซนต์ได้ดีมากๆนะน้องเกมค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสาวสุรินโดยแท้เลยแล้วเธอก็บอกว่าเธอตั้งใจมากๆกับการพรีเซนต์ชุดชุดนี้นั่นเองมาจังหวัดต่อไปค่ะจังหวัดที่มีข้าวเยอะมากๆนี่คือจังหวัดอำนาจเจริญนะคะจากการพรีเซนของเขาค่ะมีป้ายทีถั่วมา ือนกับว่าให้สะท้อนให้เห็นถึงชาวนาบ้างมองถึงชาวนาบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของม็อบชาวนาแบบนี้ก็ดูกสลักของเพราะว่าคือจังหวัดอำนาจเจริญคือเขามีข้าวเยอะอยู่แล้วเขาก็ตอนนั้นก็มีค่อนข้างมีปัญหาเนาะในเรื่องของข้าวราคาข้าวอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นหนึ่งการพรีเซนต์นะคะที่ก็สะท้อนถึงปัญหาของประเทศเราด้วยเช่นเดียวกันมาต้องมาต่อไปกันค่ะผู้ชมขาจังหวัดนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจังหวัดที่หลายๆคนรู้จักกันดีและอยากจะมาเที่ยวนะคะนั่นคือจังหวัด กรุงเทพมหานครค่ะยกมาเลยค่ะเสาชิงช้าให้ดิฉันแบบนี้คือตอนแรกตอนแรกเห็นแล้วแบบคือเห็นครั้งแรกค่ะยังแบบเอ๊ะอะไรอ๋อเสาชิงช้าตอนแรกเนี่ยน้องขี่ตุ๊กตุ๊กมาก่อนขี่ตุ๊กตุ๊กเสร็จแล้วก็แปลงร่างเป็นเสาชิงช้านะคะเขาเรียกว่าทัวร์แบงค์คอลคือทรานส์ฟอร์เมอร์คให้เป็นแฟร์เนี่ยอะไรก็ไม่รู้คือเก่งมากคือดีไซเนอร์เก่งจริงๆใช่แล้วเขาพรีเซนต์แบบ ปังมากพี่ชแบบลดมากนี่สุดยอดจังหวัดต่อไปคุณะผู้ชมค่ะจังหวัดนี้นะฮะเห็นเห็นน้องก็คือกระบี่จังหวัดนี้ก็ต้องมีกระบี่ค่ะก็คือจังหวัดที่ชื่อว่าจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะน้องนอร่นะคะก็พรีเซนต์ชุดออกมาได้ดีมากๆเขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่า ทางพี่นวัดเนี่ยบอกว่าจังหวัดกระบี่ต้องมีกระบี่นั่นก็คือน้องก็พีเซนออกมาด้วยก็ยังก็เอามามิกซ์มิกซ์แอนด์แมชกับแบบว่าลายลายผ้าแบบว่าที่เป็นแบบของทางใต้อะไรเงี้ยนะก็คือจะผ้าผัดผ้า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 ปติก มาบติเนาะค่ะนะคะมาจังหวัดต่อไปค่ะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจังหวัดกาญจนบุรีหลายคนทราบกันดีว่ามีการปลดล็อกในเรื่องของกัญชานะคะเขาก็เลยเอาเขาก็เลยพิเศษในเรื่องของกัญชานะคะนี่ชัดเจนคือแบบเขียวหมดเลยจริงชัดเจนในเรื่องงการรักษานะคะตอนนี้สำหรับกัญชาจังหวัดต่อไปอันนี้จรณจะรู้ไหมเราเชื่อว่าหลายจังหวัดเนี่ยมีนะคะสำหรับสำหรับมะม่วง นะคะนั่นคือจังหวัดกาลสินค่ะคุณผู้ชมเขาปีเซ็ตอะไรเขาปีเซ็ตข้าวเหนียวมะม่วงแล้วเขาไม่ฉลอง้วยนะน่ารักเชียวมะม่วงมหัศจรอย์ม่องมีข้างหลังน่ารักดีเนอมาเป็นเซตไงมาเป็นเซ็ตจริงน่ารักประทานมาอ่ะมาอีกจังหวัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะะคขอนแก่นก็ต้องมีแครเสียงคูนดอกคูนะคะือจากแคร์เขาผสมผสานกันได้ดีมากคือเป็นเมืองแครมีแคนด้วยแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นดอกดอกคูนสีเหลือง นะคะอ่าก็ชัดเจนจากอีกหนึ่งจังหวัดค่ะมาจังหวัดต่อไปค่ะคุณผู้ชมจังหวัดจันทบุรีสิ่งที่โดดเด่นก็คือเสือจันทบูรณ์นั่นเองนะน้องอมศิลปน้องอมศิลก็เคยสัมภาษณ์ในรายการเราคุณอ่ใช่ใช่จำได้ไหมน้องอมศิลก็เป็นคนหนึ่งที่ พูดเรื่องเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์ไงตอนนั้นนะคะนี่ก็คพูดบอกว่าน้องพรีเซนต์ได้ดีเช่นนกัเหมือนเอาเสือมาแบบมาฟ้อนๆแบบนี้เนะอเลยอุ้ยแต่เก่งมากต้องยอมรับดีไซเนอร์แบบลอดทุกชุดเลยนะคะขออีกจังหวัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจังหวัดฉะเชิงเซาหลายๆคนทราบกันดีค่ะว่าวัดนี้โด่งดังมากๆนะคะนั่นก็คือวัดเขาเรียกว่าในส่วนของ เขาเรียกว่าท้าเวสุวรรณนะครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่หลายๆคนไปแล้วเขาก็เลยพีเซตออกมาในส่วนของเท้าเวสุวรรณนะคะขออีโอ้ยจริงๆอ่ะมีหลายชุดเลยคุณผู้ชมมีจังหวัดชุมพรนะฮะมาในชุดของ หญิงอุทุมพรน่ะแม่แม่หญิงอุทุมพรเลยนะคะก็คือมาในชุดใส่เทิดมาเลยนะคะรวมไปถึงมิสแกรนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าน้ำค้างน้ำค้างบนดอดอินทนนท์มันจะมีเหมือนแมคคานิ้งอะไรแบบนี้นะคะก็อรีเซนตรงนี้แหละมาทำเป็นชุดด้วยนะคะมาอีกอยอยคอสองจังหวัดที่รคุณผู้ชมจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่เราไปอยู่เหมือนกันงาจังหวัดนครนายกค่ะคุณผู้ชมเขายกวัดมณีวงศ์นะมาขึ้นบนเวทีมิส แนเลยแบกกันมายกกันมาแบบนี้เลยถ้าใครไปวัดนีวงจังหวัดนครนายกคุณจะเห็นแบบนี้เลยเขาจำลองมาได้เก๋มากแล้วเป๊ะมากนเลยอดจริงวันหลังเดี๋ยวจะพาไปแวะสวนลกซี่ด้วยนะคะเอามาอีกหนึ่งสุดท้ายจริงจังหวัดนครราชสีมานกกระเรียนนี่คือนกกระเรียนนะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าการพรีเซนต์ชุด แต่ละชุดนะไม่ธรรมดาจริงๆเนาะคือต้องบอกว่าคือทั้งตัวดีไซเนอร์เองแล้วก็ตัวของมิสแกรนแต่ละจังหวัดเองเขาก็เต็มที่นะคะแล้วก็ทั้งเรื่องของชุดและเรื่องของการพรีเซนต์ลงตัวมากๆด้วยค่ะรักใครชอบใครก็สามารถเข้าไปเชียร์ได้นะคะที่มิสแกรนไทยแลนด์นะคุณผู้ชมรวมไปถึงวันที่30เมษายนนี้เป็นรอบตัดสินค่ะเราจะรู้กันแล้วว่าสาวงามนะคะจาก77จังหวัดจะเลือนึเดียว ที่จะคว้ามงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี2022และ,ะรองอีกทั้ง4และปีนี้เขามี10มงกุฎนะคะ มีเยอะมาก,มอ,มากอ่ะ,อะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะคะเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทุกๆคนนะคะย้ำอีกหนึ่งรอบสำหรับการดูแลตัวเองสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะค่ะกับดีบินายตัวนี้ะนะคะวันนี้กับโปรโมชั่นแบบว่าลดมาค่ะซื้อ1แถม2นะคะซื้อ2แถม4กันไปเลยนะคะใครที่อยากดูดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะให้ตัวเองก็ดีนะคะหรือซื้อเป็นของขวัญของฝากในการดูแลสุขภาพกับผู้ใหญ่นะคะชอบมากแน่นอนแล้ววันนี้นะคะนอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ดีดีดีบินายตัวนี้แล้วนะคะ เรายังมีทั้งคอลลาเจนนะแล้วก็กาแฟกระชายขาวมาฝากกันด้วยค่ะอ่ะง่ายสุดเลยคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดเบอร์โทรศัพท์นะแล้วรีบโทร สอบถามเรื่องของโปรโมชั่นคอนเซนอร์ของเราเนี่ยรอตอบคําถามคุณผู้ชมอยู่แล้ว,ลวรอการสั่งซื้อจากคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพี่คุณน้องคุณปู่คุณยา่าทุกๆคนค่ะโทรมาเลยที่เบอร์026669456ย้ําค่ะ026669456วันนี้หมดเวลาของรายการจุดเดือดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการจุดเดือดตามวันและเวลาเดืันนี้สําหรับวันนี้เราคู่ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ